ไอ้เพียว ไอ้เด็กเฮีย
หงไห่เอ๋อหรือสำนวนฮกเกี้ยนในสมัยรัชกาลที่ 5 เรียก อั้งไห่ยี เป็นลูกของปีศาจกระทิงกับองค์หญิงพัดเหล็ก มีท่าไม้ตายเป็นเพลิงสมาธิสุดร้ายกาจ ครั้นคณะตี้เดินทางมาถึง ก็พบเด็กน้อยคนหนึ่งถูกมัดห้อยโตงเตงอยู่บนยอดไม้ แท้จริงคือหงไห่เอ๋อแปลงกายมาลวงคณะเดินทาง พระถังซัมจั๋งจึงให้หงอคงไปช่วยและแบกหลัง เมื่อพ้นระยะสายตาอาจารย์ หงอคงจับเด็กเปรตฟาดกับพื้น แต่หงไห่เอ๋อหนีออกมาได้ ก่อนจะบันดาลให้พายุหอบเอาพระถังไปเก็บไว้ในถ้ำ เมื่อรู้ว่าคนที่มาลักพาตัวอาจารย์คือลูกชายของลูกพี่กระทิง จึงรีบไปตามทวงอาจารย์คืน แต่เจ้าเด็กเปรตไม่เชื่อ เข้าต่อสู้กับหงอคงอย่างดุเดือด ก่อนจะปล่อยกระแสเพลิงที่มีอานุภาพขนาดแผดเผาสวรรค์ออกมา โป๊ยไก่กับหงอคงเห็นเช่นนั้นก็รีบชิ่งออกมา หงอคงจึงไปซัมมอนพลังน้ำจากพญามังกรทั้งสี่ แต่ขนาดน้ำจากเหนือใต้ออกตกก็ยังไม่ได้ผล คราวนี้นอกจากทะเลเพลิง ยังมีม่านควันอันขโมง หงอคงถูกทั้งควันและไฟระเบิดบึ้มจนตาบอดรอบที่สอง ใครที่อยากทราบว่าปีศาจตนใดทำซุนหงอคงตาบอดรอบแรกสามารถกดได้ที่ตัวไอด้านบนได้เลยนะครับ หงอคงตกลงมาที่ห้วยน้ำ ตะโกนเรียกหาโป๊ยไก่และซัวเจ๋ง ซัวเจ๋งร้องไห้แงแงกลัวศิษย์พี่จะตาย แต่โป๊ยไก่ช่วยปฐมพยาบาลจนหงอคงดีขึ้น งานนี้ต้องถึงหูพระโพธิสัตว์กวนอิม แต่หงอคงต้องฟื้นฟูพลัง จึงให้โป๊ยไก่ไปเชิญท่านมาปราบปีศาจ แต่หงไห่เอ๋อรู้ตัว จึงชิงแปลงเป็นโพธิสัตว์กวนอิมมาดักตีโป๊ยไก่ และจับโป๊ยไก่เข้าไปอีกคน กระทั่งหงอคงรู้สึกผิดสังเกต จึงไปสืบข่าวจนรู้ว่าหงไห่เอ๋อจะไปเชิญท่านพ่อกระทิงมาร่วมดินเนอร์กินเนื้อพระถังซัมจั๋ง จึงชิงแปลงเป็นปีศาจกระทิงไปดักคนถือจดหมายหงไห่เอ๋อรู้สึกผิดสังเกต จึงรู้ว่าเป็นท่านพ่อตัวปลอม และได้เข้าต่อสู้กับหงอคง แต่หงอคงก็รีบชิ่งออกมาก่อน ก่อนจะไปฟ้องพระโพธิสัตว์กวนอิมตัวจริง รวมถึงเรื่องที่หงไห่เอ๋อแปลงเป็นท่านไปดักตีโป๊ยไก่ พระโพธิสัตว์ได้ฟังก็บังเกิดความโกรธ ได้เขวี้ยงแจกันลงไปยังทะเล หงอคงงงไม่ทันไร ทันใดนั้นก็มีเต่าตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาพร้อมกับแจกันหยก พระโพธิสัตว์ให้หงอคงไปหยิบแจกันนั้นมา หงอคงพยายามจะยกมันขึ้นมาเท่าไหร่ก็ไม่สามารถจะยกมันได้ โพธิสัตว์จึงเฉลยว่านั่นเป็นน้ำจากทะเลทั้งหมด ก่อนจะหยิบแจกันขึ้นมาด้วยมือข้างเดียว ก่อนที่พระโพธิสัตว์กวนอิมจะเขียนอักษรลงไปที่ฝ่ามือของหงอคง พร้อมกับให้ไปท้าสู้กับหงไอเอ๋อต่อ หงไห่เอ๋อไล่ตามจนกระทั่งมาถึงบัลลังก์บัวแห่งหนึ่ง ก็ขึ้นไปนั่งคอสเพลย์เป็นพระโพธิสัตว์กวนอิม แต่ทันใดนั้นบัลลังก์บัวกลับกลายเป็นดาบเข้าทิ่มแทง หงไห่เอ๋อร้องขอให้โพธิสัตว์ปล่อยตน ท่านจึงถอดอาวุธและทำการรักษาให้ เมื่อหลุดออกมาได้ไอเด็กเปรตนั่นกลับพยายามจะโจมตีพระโพธิสัตว์กวนอิม พระโพธิสัตว์จึงโยนรัดเก้าห้าห่วงเข้าไปรัดศีรษะแขนสองข้างและขาทั้งสอง และท่องคาถาบีบรัดสร้างความทุกขเวทนาให้แก่หงไอเอ๋อมากนัก หงอคงเห็นแล้วก็หัวเราะเยาะชอบใจ หงไห่เอ๋อจึงโกรธจัดจะเข้าไปทำร้ายหงอคงอีกรอบ พระโพธิสัตว์จึงร่ายมนต์ให้มือทั้งสองข้างประกบกันเป็นท่าพนมมืออยู่บนอก ก่อนที่พระโพธิสัตว์จะออกบวชให้ และใช้สมญาว่าสุทัศนะ คนละคนกับนาจากันนะครับ มาถึงในช่วงปริศนาธรรมในเรื่องกันครับ หงไห่เอ๋อเปรียบเสมือนมิจฉากัสสังปะ โดยมีผมสามย้อมเปรียบได้กับกามสังกัป พยาบาทสังกัป วิหิงสาสังกัปนั่นเอง ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ WHYร้าย EP นี้ ถ้าหากผมพูดอะไรผิดไปหรือให้ข้อมูลผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ